มาครับ FC สายบุญแล้วก็สายแสวงหาโชคลาภทั้งหลายเดี๋ยวตาสิทธิ์จะพาไปดู จุดบริเวณที่ว่ากันว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างนาคพิภพกับมนุษย์พิภพของเรานะครับซึ่งอยู่บริเวณ ใต้กุฏิที่เห็นนี่แหละครับ ว่าตาสิทธิ์จะเผยแพร่คลิปนี้ออกไปก็รู้สึกว่ากุฏิหลังนี้จะเปิดใช้งานแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะทราบประวัติความเป็นมาแล้วละ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบก็เดี๋ยวตาสิทธิ์จะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับก็คือกุฏิหลังนี้เกิดจาก คณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดองค์หลวงปู่เนี่ย มีความเห็นกันว่ากุฏิหลังเก่าแห่งองค์หลวงปู่เนี่ยมันเล็กใช้ต้อนรับแขกได้ไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่ก็อยากจะปลูกกุฏิหลังใหญ่ให้มันสมเกียรติแห่งองค์หลวงปู่เพราะว่า นับวันเนี่ยคณะศรัทธามาจากต่างประเทศบ้างนอกประเทศบ้างก็หลั่งไหลกันมากราบ องค์หลวงปู่ศิลา นะครับเนื่องจากบารมีท่านก็แพร่ขยายออกไป ก็เลยไปถามหลวงปู่นะครับว่าจะให้ปลูกกุฏิบริเวณไหนหลวงปู่ท่านก็ชี้มาบริเวณที่เห็นเนี่ย ซึ่งมันคือสระน้ำดั้งเดิมบนพื้นที่แห่งนี้นะครับ ลูกศิษย์ถามกี่ครั้งท่านก็ยังยืนยันว่าให้ปลูกอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งลูกศิษย์ก็แปลกใจนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ถมแล้วมันก็เยอะแยะไปหมดทำไมหลวงปู่ไม่เลือก ทำไมท่านต้องมาเลือกแถวนี้แต่ก็ขัดไม่ได้นะท่านก็มีเหตุผลของท่านแล้วท่านก็ไม่บอกเหตุผลด้วยเป็นธรรมดาครับ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไม่ค่อยอยากให้คณะศรัทธาไปยึดกับเรื่องอจินไตยมากเท่าไหร่นักนะ เหมือนพระสายปฏิบัติ กรรมฐานทั่วไปนั่นแหละครับ ก็อยากให้ญาติโยมยึดไปที่การ เข้าวัดฟังธรรมทำบุญไปซะมากกว่าลูกศิษย์ลูกหาก็เลย ตกลงไว้ว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงพื้นที่เนี่ยให้มันเป็นที่ถมที่อะไรเพื่อจะปลูกกุฏิตามปกตินะให้สวยงามเลย แต่ปรากฏว่าพอไปว่าจ้างรถมาถมที่ก็แล้วทั้งรถ ที่มาทำจะถมนี่ก็ต้องมีอันเป็นไปทุกคันไปไม่สามารถถมได้ นะ ก็ไม่รู้เหตุผลไปถามหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็วางเฉยซะท่านก็ไม่ได้บอกอะไรมาก จนกระทั่งมาคืนหนึ่งนะครับลูกศิษย์ประมาณสัก 6-7 คนเนี่ยเขาฝันตรงกัน รู้สึกว่าจะฝันถึง 2-3 ครั้งด้วยกันมั้งเท่าที่เขาเล่ากันมาเนาะ ว่าใต้เนี้ยประมาณสัก4 เมตรเนี่ยจะเป็นวังบาดาล เป็นเมืองของพญานาคนะครับเขาไม่อนุญาตให้ถมนะครับก็เลยต้องปลูกกุฏิเป็นทรงอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยแล้วก็ ปรับปรุงสระน้ำให้มันสวยงามอย่างที่เราเห็นภาพอยู่เนี่ยเนาะอีกทั้งท่านก็เคยเล่าให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับฟังว่า ท่านเองก็เคยเป็นนาคทั้งฝั่งเขมรนะแล้วท่านก็ มาทิ้งกายสังขารในชาติภพ พญานาคที่ฝั่งไทยของเราเนี่ยและไอ้จุดที่เป็นธรรมอุทยานเนี่ยท่านเองก็เคยมาบวชบำเพ็ญกุศลอยู่เนี่ย มา ทำเขาเรียกว่าบำเพ็ญตบะบารมีมาก็หลายภพหลายชาติเคยมาปลูกวัด เก่าแก่อยู่ที่นี่ด้วย เลยเป็นเหตุให้ท่านต้องมา พำนักพักอาศัยอยู่ณธรรมอุทยานแห่งเนี้ย เป็นการเผยแพร่ช่วยเหลือญาติโยมในชาติภพปัจจุบันด้วยนะครับ นั่นละเลย ลูกศิษย์ก็เลยต้อง ทำแบบนี้เป็นกุฏิลอยน้ำซึ่งก็สวยงามดีนะครับโดยเหตุผลของพญานาคราชเนี่ยแน่นอนครับ เพื่อให้ลูกหลานนาคราชซึ่งบารมีน้อยๆเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะขึ้นฝั่งได้ ไม่เหมือนคำว่านาคพญานาคราชซึ่งเขามีฤทธิ์เยอะนะครับเขาจะไปไหนเขาก็ไปได้ แต่นาคราชเฉยๆเนี่ย มันก็จำเป็นต้องอยู่ในน้ำนะฮะ แล้วการที่มีกุฏิหลวงปู่มาอยู่ด้านบนเนี่ยมันทำให้พวกเขาได้รับ เขาเรียกว่าความร่มเย็นที่หลวงปู่ท่านแผ่เมตตาให้อยู่แล้วนะข้อมูลชุดนี้ถ้าท่านได้ยินไป นะมันก็จะมีประโยชน์มากเดี๋ยวตาสิทธิ์จะถ่ายทอดวิธีการมาทำบุญแบบถูกต้อง เพื่อให้ท่านได้ประโยชน์สูงสุดนะครับการทำบุญในบวรพระพุทธศาสนาที่ให้อานิสงส์สูงสุดก็คือ 1. ผู้ให้ต้องบริสุทธิ์ 2. ของให้ต้องบริสุทธิ์ 3. ผู้รับต้องบริสุทธิ์ซึ่งไม่ต้องห่วงครับหลวงปู่ศิลาท่านบริสุทธิ์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเราให้บริสุทธิ์คืออย่ามาด้วยหวังความโลภ นะไอ้ความโลภมันมีกันทุกคนแหละครับแต่ต้องพยายามตัดมันออกไปตอนที่เราจะมาถวายทานเราตั้งจิตตั้งใจว่าเรามาถวายหลวงปู่เนี่ยด้วยจิตอันเคารพอยากทำบุญกับองค์หลวงปู่จริงๆส่วนของที่ถวายเนี่ยมันจะถูกจะแพงก็ มันก็ตามเหตุปัจจัยของแต่ละคนนะครับคนรวยเขาก็ถวายได้เยอะ ไอ้เราคนจนเราก็เอาเท่าที่เราไม่เดือดร้อนเนาะ บางทีเขาถวาย10 ล้าน20 ล้านถ้าเขาหวังผลตอบแทนเนี่ย มันสู้คนจนๆที่มีน้อยๆแต่ถวายด้วยจิตศรัทธาเนี่ยไม่ได้นะ เรามีน้อยแต่ความศรัทธาเรามีเยอะเนี่ยดีไม่ดีเราได้มากกว่าเขาอีกนะครับ เพราะการทำบุญมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเงินอย่างเดียว มันขึ้นอยู่ที่ว่าจิตของผู้ให้ด้วยนะอย่างที่บอกของที่ให้ต้องบริสุทธิ์ นะครับหลังจากที่ว่า เรามาอิ่มบุญจากการถวายทานจากองค์หลวงปู่เสร็จแล้ว นะเราจะได้นี่แหละมันจะเป็นการเปิดประตูเพราะทานนะบารมีเนี่ยมันนำมาซึ่งทรัพย์นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และ ทีนี้เรา ตอนที่จะพาไปที่บริเวณด้านหน้าแห่งองค์ พ่อปู่นาคราชนะครับ เห็นไหมฮะสีเขียวกับสีขาวเนี่ย ถ้าท่านมาแล้วท่านรู้สึกขนพองสยองก้าว หรือรู้สึกมีความผูกพันคิดถึงกันเหลือเกินเนี่ยรู้สึกเกิดศรัทธาทันทีเนี่ย ท่านมีเปอร์เซ็นต์ที่จะขอได้แล้วล่ะแสดงว่าเรา เคยมีบุญสัมพันธ์กับองค์ท่านหรืออาจจะเป็นลูกเป็นหลานมาก่อน ในทาง พุทธศาสนาของเราในความบังเอิญมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับเราจะได้รับข้าวกันบ่อยๆนะครับว่าผู้ที่อยู่ทางแดนอีสานโดยเฉพาะแถวบึงกาฬ สกลนครอุดรธานีขอนแก่นแถบเนี้ยจะมีโชคมีลาภกันบ่อยๆนะครับเพราะว่าแน่นอนครับลูกหลานพงพันธุ์พญานาคเนี่ย ก็มักจะไม่ได้ไปไหนไกลแล้วครับมักจะวนเวียนอยู่กับถิ่นที่ของตัวเอง นะครับซึ่งปู่ย่าพญานาคซึ่งท่านเคยเป็นปู่เป็นย่าของเราท่านก็ตามช่วยเหลือให้โชคให้ลาภเป็นเรื่องปกติ นะสำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้นะครับถ้าฟังหรือดูแล้วติดใจก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาตาสิทธิ์ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ